OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มารีวิวโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้นะครับผม ตัว booster เขียวตัว หนึ่งร้อยหนึ่ง นะฮะ เวอร์ชันนี้เนี่ยยิงคมโหม่งดีกระโดดได้แข็งแกร่งค่อนข้างเยอะนะคือ boost ตรงจุดมากเวอร์ชันนี้นะฮะโอเค Goal Poacher นะครับผมนะเป็นหน้าเป้า Goal Poacher เกมรุก เก้าสิบสาม ball control แปดสิบห้า เลี้ยงบอล แปดสิบ แล้วบอลกับตัว แปดสิบเอ็ด สองสั้น เจ็ดสิบสอง จับสกอร์ เก้าสิบหก ถือว่าเยอะเลยนะครับผม ลูกโหม่ง เก้าสิบเอ็ด ลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบหก เอ้ยลูกตั้งเตะ แปดสิบหก ความโค้ง แปดสิบสอง นะฮะ speed เจ็ดสิบเจ็ด speed ต้น เจ็ดสิบ พลังการยิง แปดสิบเก้า กระโดด เก้าสิบสอง แข็งแกร่ง เก้าสิบเอ็ด นี่แหละนะฮะ อาจจะเป็นทีเด็ดนะครับผม stamina แปดสิบ นะฮะ skill มีโหม่ง ปั่นโค้ง ยิงลูกพุ่ง ยิงไกล ยิงท่ายาก ตอกส้น ยิงโดยไม่ต้องจับบอล จุดโทษ ลูกอากาศ แล้วก็กัปตันนะครับผม ชัดเจนว่าลูกโหม่งเนี่ยมาแล้ว skill โหม่ง ลูกอากาศเนี่ยได้มาแล้วนะฮะ ความเร็วไม่เน้น เป็นเน้นทางแข็งแกร่งนะครับผม แข็งแกร่งดี บังบอลพลิกตัวยิง ต้องเป็นแบบนั้นนะฮะ บังบอลพลิกตัวยิงน่าจะดี เลวานเวอร์ชันนี้ โอเค ไป ลงสนามกันดีกว่านะโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ฟรีคิกได้ด้วยนะนะแต่ความโค้งมาเนี่ย ปั่นโค้งมีแน่นอนนะครับผม ไปฮะ ลุย โอเค เกมแรกสำหรับเลวานนะครับผม และอีเวนต์เอ่อ อีเวนต์เจ็ดร้อยล้านดาวน์โหลดอะนะฮะ มา มา เลวานดอฟสกี้ บาซ่านะครับผม ไป ไป วิ่งแล้วไม่ถึง ไม่ถึง ที่เลวานฮะ ไม่ถึงอีกว่ะ ยังไม่ได้บอลเลยว่ะ <laughs> ยังไม่ได้บอลเลยว่ะ ดักได้ฮะ เลวานวิ่งไหม วิ่งแล้วแต่ เอาบอลไม่อยู่นะ เอายังได้อยู่ ยังได้ แทงมา ยิงเลยละกัน โอ้โห ติดเซฟนะครับผม แหมน่าเสียดาย จ่อจ่อไม่เข้าว่ะ จ่อจ่อไม่เข้าเล่นทางอยู่นะ นะ แต่มันไม่เบียดให้ มาลูกโม่งอะเลวานโม่งได้นะครับผม โค้งโค้งเข้าไปฮะ โค้ง โค้งเป็น โอ้โห ไม่ถึงใครเลย ไม่ถึงใครเลยฮะ ออกมาคืนจะเดียวบา เอาบา เปิดเข้าในตอเรสโมง โอ้โห เซฟดีจังวะเทกาบีฮะ มาให้เลวาน โอ้โห จ่ายยังไม่ถึงเลวานเลยเกมนี้ ได้ยิงหนึ่งครั้งแต่ติดเซฟนะครับผม ไปให้เลวานฮะ ฝาก ออกข้างไปครับผม ตอเรส เข้าใน อื้อหือต่อบอลกันไม่ค่อยติดว่ะนะอีเวนต์นี้เล่นยากพอสมควรนะเนี่ย นะฮะ มาที่เปดรีครับผมเลวานะพลิกเปิดออกข้างถึงไหมไรฟินยาไม่ถึงอีก นะ เอาดักได้ดักได้โอ้โหมัวชิบเป่ง มัวชิบเป่งนะ ถึงเลวานยิงเบาๆโอ้โหชนเสาอีก โอ้เกมนี้ดวงไม่ดีว่ะ นะโอกาสยิงเลวานเนี่ยผมว่ามันเน้นๆอยู่นะ นะลูกเมื่อกี้ก็เน้นๆแต่ชนเสาว่ะ อะไรวะเนี่ยนะเกมนี้ดวงไม่ดีโอเคจบเกมครึ่งแรกโดนไปสามเม็ด โอ้โหเชี่ยเป็นอีเวนท์ที่โดนยิงโคตรง่ายเพราะว่ากองหลังมันเป็นพวก standard ไง นะฮะโอ้โหแต่โอ้โหเลวานเกมเนี้ย แม่เสียดายลูกยิงสองครั้งไม่เข้าเลยนะถ้าฟอร์มส่วนตัวตอนนี้คือ คือถ้ายิงเข้าคือดีนะแต่มันไม่เข้าอะดิชนเสาติดเซฟอะดิ นะโอเคเกมครึ่งหลัง นะมันอย่างน้อยมันต้องทำประตูได้หรอวะอะถึงหลังจะรั่วก็เถอะ นะกองหน้าก็ต้องยิงอะถ้าทรงเนี้ย ดักได้สวยไปฝากแล้ว แทงทะลุไม่ทะลุอีก ยังครับผมยังฮะ ยังไม่ได้ประตูจากเลวานเลยครับผมโดนไปสามเม็ดแล้ว เปรีครับผมเลวานคืนออกข้างตอเรส วน มาครับผมตัวเดียวบาฮะเอาบาเข้าใน ไม่ได้ยิงอีกแล้ว นะ เลวานนะผม เปิดออกข้างไม่ดีเท่าไหร่เปิดออกข้างไม่ดีเท่าไหร่โอ้แต่เสียดายลูกยิงสองลูกไม่เข้านะครับผม นะฮะโอ้แต่เกมนี้ก็โดนยิงเยอะชิบเป่งเลยว่ะ โคตรรั่วนะสี่เม็ดไปแล้ว ทีเลวานนะผมเปิดออกข้างอุ้ยเปิดไม่สวย นะเปิดไม่สวยเวอร์ชันนี้ เปิดออกข้างไม่ค่อยดี เลวานฮะ คืนออกข้างมา คืนไปโอ้โหจ่ายละแต่ละคนจ่ายแม่งโคตร ไม่น่าเล่นอีเวนต์นี้เลยนะ
Two added minutes has been indicated.
เลวาน ไม่ถึงอีกโอ้โหเป็นเกมนี้เป็นเกมที่ เล่นไม่ออกจริงๆนะครับผม โอเค ยอมรับความพ่ายแพ้นะแต่ ก็ต้องยอมว่าหลังมันรั่วแต่คุณจริงเลวานควรจะทำได้ดีกว่านี้จริงๆนะโอ้โหแต่เราคิดว่าแบบปุ้งเดียวจบปุ้งเดียวจบไม่ว่ะลูกแรกติดเซฟพอยังพอไหวแต่ลูกสองเนี่ยชนเสา
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate
นะครับผม นะโอเคเกมแรกก็ยังไม่ค่อย
is about to be towed
ประทับใจสักเท่าไหร่นะได้ไปเท่าไหร่ เลวานได้ไปหกนะครับผมเสียดายลูกยิง อย่างน้อยๆเลวานเกมเนี้ยมันต้องสองลูกอะนะอย่างน้อยต้องสองลูกจริงแต่แม่งไอ้คาใจว่ะ ยังคาใจอยู่นะครับผมยังคาใจอยู่นะโอเค ไปต่อเกมที่สองนะครับผมไปฮะ โอเคต่อเกมที่สองนะครับผมเกมแรกเนี่ยเล่นไม่ออกแต่จริงๆนะ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ถ้าจะให้ดีเนี่ยสองลูกที่ยิงอ่ะมันต้องได้ประตูเว้ยแต่มันติดเซฟกับชนเสาน่าเสียดายนะครับผมน่าเสียดายซึ่งเล่น full team ไง เล่น full team บาซ่า นะแต่จริงๆถ้ามันได้ยิงแล้วมันควรจะเข้านะเว้ยความคมมันก็เยอะ นะฮะลูกติดเซฟไม่เท่าไหร่ลูกที่สองเนี่ยชนเสาเนี่ยน่าเสียดายมากนะครับผมมาดูกันต่อเกมที่สองเกมนี้ต้องได้อย่างน้อยก็ต้องได้ยิงอ่ะนะถึงกองหลังจะเล่นไม่ดีก็เถอะ อย่างน้อยส่วนตัวก็ต้องได้ยิง เลวานไม่ถึงอีกแล้ว อ้าวดักได้ ลูกนี้วันเล่นยากพอสมควรเมื่อกี้อ้าวได้มาถึงฝั่งนี้เฟมินนะครับผมเฟมิน ยกไป ขึ้นโมง ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมนะยังครับผมยัง มาที่ โลเปสแทงทะลุช่องโอ้โหไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุด ที่กาบีครับผมเลวาน ก็ยังไม่ถึงว่ะ เลวานนะผมหลุดไหมอ้าวถึงก่อนถึงก่อนมุมนี้ขอเสาแรกเรียบร้อยโอเค เนี่ยถ้าเกมแรกมันยิงได้อย่างนี้นะผมว่าสองลูกมีแน่นอนอ่ะนะแหมกว่าจะได้แต่ลูกแต่ลูกนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมถึงบอลก่อนแข็งแกร่งมีเบียดได้แล้วก็จบสกอร์สวยๆเสาแรกนะมันต้องอย่างนี้ดูว่าเลวานเกมแรกคือเล่นไม่ออกเลยฮะ ที่เลวานนะผมฝากสั้นๆพลิกมาได้พลิกมาได้ แทงไปเลยละกัน โอ้โหไม่ได้ปะไม่ได้มือเตาเร็วกว่านะฮะ โอเค อย่างน้อยเกมนี้ก็ยิงได้หนึ่งประตูนะครับผมที่ไม่ใช่แบบยิงปุ๊บติดเซฟยิงปุ๊บชนเสา อย่างนั้นรู้สึกว่าแบบใช่มันไม่ใช่มันไม่คมอย่างนั้นนะมันไม่คมนะถึงมันโอกาสยิงจะน้อยแต่ถ้าแบบยิงปุ้งเดียวหนึ่งครั้งหนึ่งประตูเนี่ยเรียกว่าคมนะแต่เกมที่แล้วเนี่ยสองครั้งศูนย์ประตูเกมนี้หนึ่งครั้งหนึ่งประตูนะครับผมมาถือว่าความคมยังใช้ได้นะครับผมแข็งแกร่งก็ดีนะถึงความเร็วจะน้อยก็เถอะ เลวานะบังได้ไหมพลิกพลิกพลิก โอ้โหฟาวดิอย่างงี้เอ้า เชี่ยไม่ฟาวว่ะ เลวานอีกรอบ โอ้ยฟาวดิเอ้ยโอ้โหคือมันควรจะฟาวตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับผมนาเลวานครองบอลอยู่มาเซะไม่ฟาวมาฟาวลูกนี้ดียังได้ฟาวนะกรรมการมองไม่เห็นกันหรือไงนะฟรีคิกได้เลวานเวอร์ชันนี้ลองดูซิ จะ work หรือเปล่าเฮ้ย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  แหมข้ามขาด <laughs> เอาจริงต้องยอมรับว่าฟรีคิกยิงไม่เป็นจริง นะยิงไม่เป็นเลยเพราะว่า มันยิงยากมากถึงจะลากดีแค่ไหนแม่งก็ไม่เข้าสักทีนะครับผมก็เลยไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลย นะสูตรก็เยอะ มาที่เฟมินนะผม ไปให้เลวาน คืน คืนกูจะไปทางไหนเนี่ยโอ้โหคิดช้านิดเดียวโดนแย่งเลยฮะเลวานนะผมมา ออกข้างก่อนละกันตอเรสตอเรสแม่ แม่เสียบอลเฉยเลวานฮะฝาก ฝากวน จ้างจ่ายไม่ได้นะครับผมโอ้โหจ่ายออกมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเลวานวิ่งว่ะเลวานวิ่งว่ะ ไปไปโอ้โหโดนแย่งง่ายจังวะ เนี่ยเลวานโอ้โหไม่ถึงอีกแล้วนะครับผม โอเค โดนยิงเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมในอีเวนต์นี้แต่ก็ถือว่ายังดีหนึ่งครั้งหนึ่งประตูนะสำหรับเลวานโอกาสยิงหนึ่งครั้งหนึ่งประตูแต่เอาจริงนะเล่นไม่ออกจริงๆความคมมันได้ไหมความคมมันได้อยู่นะแต่เล่นไม่ออกจริงเป็นตัวที่ผมว่า ส่วนตัวผมนะ เล่นยากจริงๆเลวานได้ หกจุดห้า ในเกมนี้ ยิงเป็นหนึ่งประตูนะแต่ที่ดีก็คือเกมนี้ก็คือโอกาสยิงหนึ่งครั้งหนึ่งประตูแต่ไม่รวมฟรีคิกนะฟรีคิกนั้น ไปไปยิงยากฟรีคิกส่วนตัวยิงยากมากไม่ค่อยชอบด้วยนะฮะโอเคแต่ก็ถือว่า ความคมอยู่ในระดับที่ที่ดีในเกมนี้แต่เกมที่แล้วก็ก็น่าเสียดายแต่ส่วนตัวผมว่าเล่นไม่ออกส่วนตัวผมนะผมเล่นไม่ออกว่ะเอาจริงเลวานสองเกมเป็นสองเกมที่เล่นไม่ออกเลยเลวานนะทำอะไรก็ไม่ค่อยจะดี นะโอเคแต่ความคมยังดีอยู่นะอยู่ที่คนชอบแหละอยู่ที่คนจะใช้ บางคนเล่นเป็นบางคนเล่นไม่เป็นส่วนตัวผมก็ งานเล่นไม่เป็นก็แล้วกันเพราะว่ามันเล่นไม่ออกนะถ้าใครเล่นเป็นเอ้ยถ้าเป็นตัวไหนที่ที่เข้ามือเนี่ยเกมแรกจะรู้เลยว่าไอ้เชี่ยโคตรโหดอะไรเงี้ยเหมือนโดกูอะเกมแรกโคตรโหดและแม่งโหดทุกเกมแต่พอเลวานเนี่ยเกมแรกไปแล้วเกมสองมันก็จะแบบตรงนี้แหละคือมันเล่นไม่ออกนะไม่ใช่ว่านักเตะทุกคน จะเล่นจะเล่นได้ดีทุกคนก็ก็ไม่ใช่อยู่อยู่ที่ที่เราด้วยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก็ตรงๆเลยคือเล่นไม่ออกสำหรับส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมเล่นไม่ออกคนอื่นผมไม่รู้แต่ส่วนตัวผมเล่นไม่ออกจริงนะโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.